อ่าแล้วก็พี่น้องที่ยังไม่มี คณะภาไตรจีวรจะ รวมแห่พุ่มรอบอุโบสถในช่วงนี้ก็หมุนเวียน ที่คณะกรรมการนะฮะที่ในศาลานะครับแล้วก็ จัดริ้วขบวนได้เลยนะจัดริ้วขบวนนะเพราะว่าช่วงนี้ ในด้านทีมงานกลองยาวของเราก็ ลงมา วอร์ม วอร์มเตรียมความพร้อม นะครับ เดี๋ยวจะได้ร่วมกัน มากล่าวคำถวายที่ด้านบน นะครับแล้วก็ร่วมกันถวายพระทหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์ นะครับ
อ่าเดี๋ยวก่อน
แล้วก็เราที่มีทางทีมมาจากโรงแห่ในช่วงนี้ ทางทีมงานเข้ามาจัดริ้วขบวนได้เลยนะเพราะว่า เตรียมจัดสถานที่เราจะได้ แห่พุ่ม นะครับอีกทั้งรอบอุโบสถนะก็เตรียมสำหรับท่านที่นำพระมาจะร่วมแห่นะครับก็ ไปพร้อมกันที่ด้านหน้าอุโบสถได้เลยนะไปพร้อมที่ด้านหน้าอุโบสถนะครับ หรือว่าท่านที่ยังไม่มีผ้าไตรนะครับยังไม่มีผ้าไตรมาเตรียมที่ด้านบนศาลา เพื่อเดี๋ยวเราจะได้ ร่วมกัน กล่าวคำถวายนะแล้วก็ ร่วมถวาย ที่ด้านบน ในช่วงนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ประกาศประกาศ หากใครจะร่วมบุญ เป็นเจ้าภาพปิดพุ่ม กฐินกองพิเศษเอาแล้วแล้ว เป็นเจ้าภาพร่วมกัน ตอนนี้ เหลืออยู่แล้วจะจองซาลาเปา ลอตเตอรี่เอาช่วยหลวงพ่อไปด้วย ตอนนี้ของติดตามลอตเตอรี่ ยังพอมีอยู่ เหลืออยู่ร้อยกว่าซอง เลขอะไร ปท สองหกศูนย์ศูนย์ ปทสองหกศูนย์ศูนย์ อะไรมาดูดูครับดู ก็ ไปขยับรถให้หน่อยปทสองหกศูนย์ศูนย์ ช่วยขยับรถตรงนี้ เอายกรบกวน ร่วมมือเจ้าภาพบุญขึ้นกฐินตอนนี้กองเราเหลืออยู่ร้อยกว่าซอง นะที่ท่านหลวงพ่อไม่เคยไปลง สองร้อย ตายคนสวย สองร้อยหนึ่งซองพระสงฆ์สองหนึ่งร้อย ต้นปูนมาหนึ่งร้อยถวายวัดหนึ่งร้อยพระพุทธกฐินสาธุ ที่แผงขายไปร้อย ตอนนี้ให้มาเป็นสองร้อย อย่าดูเอาเลยจ้า อาร่วมบุญกุศลกัน ทำบุญสร้างกุศลร่ำรวย เอาเจ้าของซื้ออาหารมาช่วยอาจารย์กันหน่อยเด้อ ยอมเราเหลืออยู่ร้อยกว่าซอง เป็นเท่าไหร่ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะใช้ตัวช่วยดู เรื่องเรื่องเยอะครับ ทำใครใจร่ำรวยกุศลตัวนะครับ ตอนนี้กองเรา เหลืออยู่ร้อยกว่าซอง อ่า นะสองร้อยบาทเป็นกระซองแต่ก็ใกล้จะหมดละ นะ อาจุดพุ่งสองร้อยหยิบซองอังเปาลอตเตอรี่สาธุ มีซุ้มไหนเนี่ย จากธรรมกา ร้านหมึกย่าง ไหนหมึกย่างอยู่ไหนเนี่ย มาขายข้างหน้าเหรอ สาธุ เมื่อคืนกินก็ไปติดฟันฟันไม่ดี อ่า เมื่อคืนฉายหนัง หนังอะไรมันยิงกันทั้งเรื่องเลย หนังจีนสงคราม สุดท้ายพระเอกตายเกลี้ยง อ่าอาจารย์ครับเชิญ โอ้โหจะจอง หมด เพื่ออาจารย์โดยใหม่เป็นเจ้าภาพสองร้อย สองร้อยรับซองเก่า อาจจะ ร่วมบุญด้วยกุศลติดเพิ่มได้ จะจะมาแล้ว เจ้าภาพใจดี สาธุ
อ้าวได้
สาธุ
ครับ
ร่วมบุญกุศลเสริมบุญบารมี วันนี้ มาวันนี้มาแล้วมาแล้ว ขบวนกำลังกลับเข้าสู่ศาลา ขบวนกำลังกลับเข้าสู่ศาลาจุดแปด
ครับ
จ้ะ
ครับครับ
จุดไปแล้วหนึ่งซอง อาช่วยกันจุดพุ่มด้วย จุดพุ่มด้วยอาจารย์เลย สองร้อยบาท รับซองอังเปาลอตเตอรี่ ประกาศ พี่น้อง อาขึ้นมาบนศาลาก่อน ลงทาน จัดอาหารขึ้นมาถวายพระเลย ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ลงทาน อาหารพระยังไม่มีเลย ของโรงทาน เจ้าของโรงทานช่วยจัดอาหารมาถวายพระด้วย
อืมอืม
พระยังไม่มีอะไรฉันเลย แต่ละคน มีแต่ให้คนไปหมดแล้วแจกคนไปแล้วพระสงสัยจะอด เอาเอาอาหารขึ้นมาจัดให้พระด้วย
อืม ให้พระด้วยพระโอษฐ์
อ่า
อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ
ฮะ
พี่น้องหนูหมีนของเรา
เพิ่มอาหาร
ได้มาทำบุญที่วัดวังรักครับ
เพิ่มอาหารลงทาน พระพุทธเจ้าขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะเราจะทำการถวายนะครับ
ทางทางร่วมบุญ ขอบาทหรือขอทานตรงนี้หน่อย ต้นกล้วยจะหัก ต้นมันเล็ก อาช่วยกันหน่อยเลย อีกร้อยกระทง ที่ หายเลย ทางแดงข้างในเป็นลอตเตอรี่ ทางแดงข้างในเป็นลอตเตอรี่ เมื่อประจำวันที่สิบหก ถ้าเรา เรามาช่วยกัน ช่วยหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อ ทำบุญสองร้อยบาท รับรองไปลอตเตอรี่ หนึ่งจองหนึ่ง สาธุ ขอฝากไว้ด้วย วันที่ยี่สิบหก ทอดกฐินวัดหนองโรง กฐินไปเลย สาธุอารมณ์เพื่อนดีแน่ สร้างบุญกุศลผลบุญบารมี ใช่ ได้จ้ะ นะให้ไปรับจากมือ อาจารย์ตัวเองเลยข้างใน มีอยู่ร้อยซองบอกไปเลย
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่
เดี๋ยวสักครู่นะ
อ่าตอนนี้
ขอเรียนเชิญ
ตอนนี้จะทำพิธีเข้าพิธีก่อนนะทางโน้นหยุดเสียงก่อนนะ
ได้ ขอเรียนเชิญจ่าสิบเอกสมานสมจิตนะครับเจ้าของอุปทานกฐินนะครับ มาจุดธูป จุดเทียนบูชาพระพุทธ มา เมื่อพร้อมกันแล้วก็ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยรับศีลจากพระพร้อมๆกันนะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายบูชา บุญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พร้อมด้วยเครื่องสักการะอันนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมังมะยังภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สา ธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย บริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของท่านจ่าสิบเอกสมานสมจิต พร้อมด้วยคุณครูมาลาสมจิตและครอบครัว ขอกุศลบุญญาราศีนี้ จงเกิดกับท่านทั้งสองพร้อมครอบครัว และขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้กับคณะจิตศรัทธา ทุกๆสายทุกๆคนทุกๆท่านที่มีจิตวิริยะอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งเพื่อที่จะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วย
กับผ้าอานิสังสบริวารพร้อมทั้งเครื่องอัฐบริขารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระครูกาญจนกิติชัยตันติปาโลเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ พระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ก็ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว ก็ขอจงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันทุกๆท่านเถิด
สา
สา ธุ
ขอเชิญ
หมอนถวาย อ่าเป๊ะ มาด้วย เอาเป๊ะเป๊ะ เลยขอ
ปัจจัยถวาย ปัจจัยถวายเลย ถวาย ปัจจัยกฐิน ปัจจัยกฐินถวาย ด้วยอะไรมาเลย มานี่รู้เหมือนกันเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปใครจะรับไปมาไปนั่งที่ก็ได้
พี่น้องพี่น้องเราค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆเข้ามา ประเคนถวายผู้ของท่านนะครับ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆไม่ต้องยักกันนะครับ อันลุงๆต้องช่วยข้างหลังพระหน่อย นะครับท่านรับ ท่าน ประเคนพุ่มกฐินของท่านแล้ว ทางท่านอาจารย์ก็จะมีเป็น เป็นของที่ระลึกนะครับ นะครับเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ นะครับส่วนผู้ของท่านนะครับขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องของเราได้รู้นะครับว่า ถ้าผู้ของท่านมีความประสงค์อยากจะรับเองท่านประเคนแล้วท่านก็รับคืนไปแล้วก็เป็นนับนะครับตรวจยอดเข้ามานะครับ นะครับขณะที่ท่านตรวจยอดขอให้ตรวจยอดตามความจริงนะครับเพื่อที่คณะกรรมการที่ตรวจสอบจะได้เช็ค นะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆส่วนท่านที่เป็นซองท่านที่มีซองมาท่านไม่ได้ทำพุ่มก็ถวายท่านอาจารย์ได้เลยนะครับยอดอยู่ในซองแล้วนะครับอ่า อ่าวิทูลวิทูลวิทูล วิทูล อ่ะ มาทางอาจารย์หน่อย ทางอาจารย์นู่น อ่าก็ไปหาทางอาจารย์หน่อย เออ อ่าครับผมทางอาจารย์เลยนะ อ่าท่านที่นักนักพูดของท่านท่านต้องการซองเปล่าเพื่อที่จะประกาศใส่มาติดต่อกับ ทางการเมืองได้ทางที่ตะวันตกของศาลานะครับ
นะเอาเลยลอง อนุโมทนาด้วยครับสาธุ สาธุ
อ่ะ
เรื่องของกุศล อาจารย์เราจะรับเอาไป จากมือของพระอาจารย์ ก็ มาได้เลย หนึ่งแสน ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกบาท ตามของคณะท่านประธานจากสิบเอกสมานสมจิตนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ เราอยากได้ แลกเปลี่ยนเป็นเป็นสตางค์เพื่อจะเอาของปลอมไป ไปกินไปใช้นะครับ
วาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติลาโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วิ สตุมาเตภวัตวันตรา สุขี ทีฆายุโกภวสัน ติโย วิวัจจันตุสัพพิทีฆายุโกภวสัน ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินาศตุมาเตภวัตวันตราย สุขีทีขายุโกภวะอภิวา เลียจายโนจัตตา ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังกาเลทกันติตปัญญามะ โยวิตมัจจรากาเลนะทิ ภวตุสัพพมัง ตุตาพระเทวตาตาพระ ทานุภาเวนะตถาโสทีภวันตุเต สัพพมังคลังราคันตุสัพพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนะตถาโสภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวะ สัพพสังฆา นุภาเวนะตถาโสทีภวันตุเต
สาธุ